They know that I need the right electricity to move my disco.
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม ยู ทู ที ตำบลบางพวงจากโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาชมสถานที่สำคัญในตำบลบางพวงค่ะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ
All night long until the break of dawn. Baby, give me the one, 'cause we like to get it done before tomorrow comes. So don't act, don't turn back, 'cause we can feel the funky groove. Baby, don't distract.
อ่า ต่อไปเราจะพาไปรู้จักกับหัวหน้าวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
อ่า ป้าเป็น
ค่ะ ที่นี่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวงค่ะ ป้าเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจค่ะ ชื่อชุ่มยะประดิษฐ์ค่ะ
อ่า ที่นี่จำหน่ายสินค้าอะไรบ้างคะ
อ่าของเรานะคะ คือของเรานะมีการจำหน่ายสินค้าแปรรูปจากกกทุกชนิดค่ะ เป็นของใช้ แล้วก็เป็นกล่องอเนกประสงค์ เป็นกระเป๋า เป็นรองเท้าหลากหลายกว่าร้อยชนิดค่ะ
สินค้าแต่ละอย่างค่ะ มีขั้นตอนการทำยังไงคะ
อ๋อกลุ่มของเรานะคะจะมีแผนกปลูก แผนกทำเส้น แผนกย้อมสี แผนกทอ แล้วก็มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตั้งแต่ราคา ยี่สิบ บาทนะเป็นรองเท้า เป็นกระเป๋า เป็นของใช้อเนกประสงค์ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนนะคะเอ่อมีการได้รับรางวัลอะไรบ้างคะ
อ๋อของเราเป็นวิสาหกิจชุมชนระดับเขตที่ได้รางวัลชนะเลิศระดับเขต และระดับประเทศได้รับรางวัล แล้วก็เป็นโอท็อปสี่ดาว ที่ได้รับรางวัลจากหม่อมงามจิตบุรฉัตรแล้วก็ได้รับรางวัลจากกระทรวงเกษตร
อ่า วิสาหกิจชุมชนแปรรูปอะค่ะ นอกจากมีการจำหน่ายสินค้า อ่า ยังมีการใช้ประโยชน์กับสถานที่ที่นี่ยังไงคะ
อันนี้เป็นที่แปรรูปจำหน่ายแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาดูงาน แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ของอันนี้ แล้วของเราจะมีโคกหนองนาโมเดลซึ่งปลูกกกปลูกอะไรไว้เป็นจำนวนมาก จะมีนักท่องเที่ยวมาดู แล้วก็ ซื้อสินค้าในกลุ่มค่ะ
อยากให้ป้าชุมช่วยฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ ว่าสามารถติดต่อได้ยังไงคะ
ค่ะ เอ่อ ช่วงปีใหม่นี้นะคะ จะซื้อของขวัญของฝาก ก็ติดต่อมาได้ที่กลุ่มนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด สอง ศูนย์ สาม ที่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวงค่ะ
ค่ะ มีเพจไหมคะ
มีเพจก็บ้านบางพวงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณป้าชุมมากค่ะ
ค่ะ
ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวงค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ ยู ทู ที บางพวงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Electricity to move my disco feet.